ผมเป็นนักข่าวที่ดูแลเรื่องข่าวดิจิทัลในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น เมื่อไม่นานมานี้ผมได้จดหมายประหลาดผ่านทางไปรษณีย์ก็ผ่านมาสักพักแล้วที่ผมได้จดหมายผ่านทางกระดาษ ผมไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าผมเป็นใคร แล้วผมทำงานที่ไหน แต่บริษัทผมกำลังพัฒนาเทคโนโลยีบางอย่างที่ส่งผลกระทบร้ายต่อโลกของเรา แล้วผมกลัวว่ามันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของผมด้วย และเกรงว่าผมกำลังถูกจับตามองอยู่ ผมอยากทำให้แน่ใจว่าความปลอดภัยของผมนั้นก็คือการเปิดเผยข้อมูลนี้สู่สาธารณะ และผมพร้อมที่จะเปิดเผยข้อมูลทุกๆอย่างต่อหน้าฝูงชน มันก็เป็นเรื่องยากนะที่จะเชื่อใจข้อมูลอย่างนี้ แม้จะผ่านหน้ากระดาษก็ตาม แต่ก็ยังดีกว่าให้ความทันสมัยนั้นเป็นเครื่อง มือในการสื่อสาร ถ้าคุณในฐานะนักข่าวนี้เห็นว่าเรื่องนี้น่าสนใจ มาพบผมที่รางรถไฟ สถานีรถไฟ <laughs> เคียร์ผ่านในวันที่ 25 ตุลาคม ปี 2021 ในเวลา 4 ทุ่มครึ่ง คุณจะจำผมได้แน่ผ่านหมวกสีเขียวที่ผมใส่อยู่พร้อมปอมปอม พร้อมกับรหัสผ่าน 84451 นะผม ในขณะที่เรื่องนี้ไม่ดูจะแปลกประหลาด แต่ผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะพลาดโอกาสในการเขียนเรื่องที่น่าสนใจนี้ แทนที่จะเขียนเกี่ยวกับเรื่องรุ่นของโทรศัพท์รุ่นล่าสุด ผมก็เลยมุ่งหน้าไปที่เคียสเพื่อพบกับชายแปลกหน้าคนนี้ แต่มีอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหา คนที่ติดต่อผมไม่ได้แสดงตัวออกมา สวัสดีครับ นี่คือรายการ X Gamer ครับ เกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็คือ Trust No One Demo ใน PlayStation 5 นะผม เกมนี้ก็มีในโทรศัพท์ด้วยนะครับผมกับใน Steam แต่ใน PlayStation 5 เพิ่งมาเมื่อไม่นานมานี้เองก็ผ่านมาสักพักอาทิตย์หนึ่งได้มั้ง ผมก็เห็นว่าไม่มีอะไรทำดี <laughs> แล้วแถมคลิปเกมชินผมก็แบบสั้นๆด้วยก็เลยคิดว่าจะลงตอนประมาณเที่ยงๆในวันพรุ่งนี้นะผม ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ 20 นะผม ก็จะลงวันที่ 21 ให้แล้วกันนะ ก็ในจดหมายมีรหัสอยู่นะผม ก็คือ 84 แล้วก็ 451 เรียบร้อย เปิดได้จ้า แล้วไงต่อ เอาไม่เปิดแล้วครับ อ๋อ นี่ไง อ๋อ 84 คือตู้ล็อกเกอร์ 84 เขียนว่า trust no one อย่าเชื่อใจใคร ฉันเห็นแล้วว่าฉันอาจจะไม่มาถึงที่ ฉันอาจจะไม่ได้มาพบเจอนะฉันก็เลยทิ้งไอ้โน้ตนี้ไว้ แล้วก็วิธีเจอฉันด้วยฉันอยู่ที่เมซิปี้11แต่ว่าฉันยังไม่อยู่ตรงนั้นหรอกนะฉันจะซ่อนกุญแจไว้ในสถานที่ลับ ฉันว่านะนายน่าจะรู้นะว่ามันอยู่ไหนนะ โคกิโตเอริโกซัม แล้วก็14แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็241มันคืออะไรเนี่ย คือแบบเหมือนไอ้นั่นป่ะไอ้ตู้เซฟอะที่ลูกบิดอะไรนะ ไปข้างนอกผม อ๋อ แล้วก็ เมส ตัว M ใช่ไหม เมซิปี้คืออันนี้แล้วก็เรียกอะไรแล้วนะ11ใช่ปะ ดูก่อนนะ เมซิปี้11โอเค อ๋อเข้าใจละไอ้นี่คือคอนกรีตเอง ผมกดมั่วๆจนเจอนะผม กดตรงอื่นมันไม่ซูมให้ด้วยนะเดี๋ยวนี่คืออะไรวะเนี่ย2 4 1 2 4 1 2 6 8ผมก็ยังไม่เข้าใจนะผมคืออะไร เขาไม่มาตรงนี้ใช่ไหมใช่แล้วก็ต้องไงต่ออ่ะ เอ้ากด เหมือนมันล็อกงั้นกุญแจนี่คือ กุญแจที่ไขสินะ อ้าว ขอบคุณที่เล่น Trust No One นะ Full Version จะพร้อมให้เล่นใน PlayStation Store เดี๋ยว คือมึงมีแค่นี้เหรอ คือ demo นี่คือให้เราหากุญแจให้ได้ อะไรเนี่ย ก็ตัวเต็มมันมาตั้งนานแล้วผมหามาสักพักหนึ่งแล้วก็ราคา182 บาทก็ราคาเดียวกับ Poppy Playtime เนี่ย มันมีแค่นี้จริง แล้วคือไม่มีเกิดเรื่องอะไรเนาะมีแค่ทางจดหมายเดียวเหรอที่เกิดเรื่องเนี่ย ว่าไอ้คนที่ส่งจดหมายมาเขาอธิบายว่าบริษัทเขากำลังทำอะไรบางอย่างที่ส่งผลกระทบต่อโลกนะผม แล้วเราแค่แบบมาหากุญแจตามจดหมายนั้นแล้วก็จบ demo เลย โอเคก็ โอเคก็จบไปนะครับกับ demo ของ Trust No One ใน PlayStation 5 นะผมในมือถือก็มีนะใน Steam ก็มีใครสนใจก็ไปเล่นนะผมแต่ผมว่าผมไม่เล่นอ่ะ <laughs> ถ้ามันมีแค่นี้ผมว่าไม่น่าสนใจครับ แถม puzzle ก็ยากอีกด้วยนะผมต้องตัดแล้วก็แปลหูจดหมายนี่คือลายมือไก่เคียมากเลย มันก็ไม่ได้ไก่เคียหรอกมันแค่แบบ <laughs> ลายมือของผู้ใหญ่อะ มันก็เลยแบบใช้ Google Translate แปลยากอยู่นะผมก็เลยต้องแบบมานั่งแกะเองเลยอะ โอเคก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไอ้เกมเมอร์นะผมแล้วก็อย่าลืมกดลิงก์ donate ใต้คลิปวิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะผมว่าจะเป็นคลิปอะไรนะผมบ๊ายบาย